เรียกว่าระยำกันเลยนะครับสำหรับเคสนี้ที่คนรักหมาเห็นแล้วถึงกับใจสั่น รุมสาปหญิงเอาน้ำร้อนราดใส่ไซบีเรียนกำลังตั้งท้อง ดิ้นร้องโหยหวน เพจอีซอขยี้ข่าว 3 ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอสุดสะเทือนใจกับคนรักสุนัขนะครับขณะที่หญิงรายหนึ่ง ได้จับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เพศเมียที่กำลังตั้งท้องชื่อเจ้าหมวยเล็ก มัดไว้ในห้องน้ำก่อนเอาน้ำร้อนจากกระติกเทราดลงบนหลังสุนัขทำให้สุนัขดิ้นทุรนทุรายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ก่อนวิ่งหนีออกจากห้องน้ำไป ทราบว่าหญิงคนดังกล่าวเป็นเจ้าของสุนัข และทำโทษสุนัขเนื่องจากขโมยขนมกิน ต่อมาสามีของหญิงคนดังกล่าว ได้โพสต์ประกาศหาเจ้าของใหม่ให้กับเจ้าหมวยเล็ก เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา และมีเจ้าของใหม่ดูแลแล้ว โดยทางเพจอีซอขยี้ข่าว 3 ได้โพสต์ระบุนะครับบอกว่าคนที่เอาน้ำร้อนเทราดหมาไซบีเรียน คือสาวโปรไฟล์ดีที่กำลังตั้งครรภ์อาจทำเพราะประชดผัว ขณะที่มูลนิธิ Watchdog Thailand ได้อัปเดตหลังจากได้วิดีโอคอลคุยกับเจ้าของใหม่ ล่าสุดหมวยเล็กได้เปลี่ยนชื่อเป็นเล็กแล้ว เจ้าของใหม่ได้นำไปหาหมอฉีดวัคซีนโกนขนและทำแผล หมอตรวจพบว่าท้องและใกล้คลอด ส่วนบริเวณหลังพบแผลเวอะหวะที่ถูกน้ำร้อนลวกกำลังแห้งตัว ซึ่งคงต้องใช้เวลารักษาบาดแผลอีกสักระยะ โดยทาง Watchdog Thailand เตรียมดำเนินคดีกับเจ้าของเดิมใจสามแล้วครับ